ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมเพิ่ง ผมเริ่มทำการอัพคลิปลง YouTube นะครับ ผมเป็น YouTube คนที่ลง YouTube หน้าใหม่นะครับผม นะครับนี่ก็จะมาโชว์ความสามารถพิเศษไม่เฉพาะตัว ประมาณสองอย่าง ได้มั้งสองอย่างนะ อย่างที่หนึ่งจมูกฮะ เห็นไหมครับว่ามันขยับ สังเกตได้ว่าหน้าผมนิ่งมากนะ ผมเป็นคนอัดคลิปที่หน้านิ่ง มันพี่ฟิลลีคุและอีกอย่างหนึ่งคือการทำตาขาว หนึ่งสอง นะครับผม เห็นกันหรือเปล่า ทำให้ดูอีกรอบครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ อันนี้ก็ผมเป็น YouTube หน้าใหม่ ฝากกดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ช่อง เอ เอ็น Gamer นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย